สวัสดียามเช้าทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้อากาศดีแจ่มใสนะครับ พร้อมกับกาแฟหนึ่งแก้วนะครับผม ชมบรรยากาศของบ้านป่าเมืองปูนนะครับ นี่นะฮะตอนเช้าผมก็มาออกกำลังกายนะครับโดยการกลิ้งลูกกลิ้งตอนเช้า อันนี้คือทำเป็นวันแรกนะครับ นึกได้ว่าเรามีเครื่องออกกำลังกายอยู่ ก็เลยหยิบมาออกกำลังกายครับวันแรกรู้สึกว่าพุงเปียงจะแตกแล้ว ตัวแตกกินจนตัวแตกแล้วก็ต้อง burn ซะหน่อยครับและอย่างบวกกับเป็นวันหยุดด้วยนะครับ ผมมีเวลาก็อ่าได้มา burn ออกกำลังกายครับ ก็ทำไป สี่สิบ ครั้งนะครับ แบ่งเป็น สี่ เซต เซตละ สิบ ครั้งนะครับ ตามที่เคยได้ทำไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาทำใหม่ก็เริ่มเจ็บๆพุงนิดนึงครับ เริ่มเป็นตะคริว เพราะว่านานแล้วไม่ได้ทำนะครับ ต่อไปนี้ก็จะทำเป็นประจำแล้วล่ะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรากระชับกล้ามท้องครับกระชับสัดส่วนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของพวกเราเองนะครับ